เมื่อเวิร์ตซ์ถูกถามว่าเสียดายไหมที่โดนริบเครดิตประตูแรก วันนี้เรื่องนั้นมันไม่สำคัญเลยครับ It doesn't matter ผลลงเอยด้วยการเสมอ ทั้งที่เราต้องการชนะ นั่นต่างหากคือสิ่งเดียวที่สำคัญในวันนี้ มันแค่โชคร้ายครับ พูดถึงการปรับตัวและความสุขที่ลิเวอร์พูลผมได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นมากๆจากทีม เหตุผลสำคัญข้อหนึ่งเลยก็คือเคอร์ติสครับ ที่นี่คือทีมที่ดีมากๆ และผมมีความสุขสุดๆ ที่ได้มาอยู่ที่นี่ครับ ฝากถึงสถานการณ์ของทีมที่กำลังเป๋ ช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา มันค่อนข้างยากลำบากสำหรับพวกเรา แต่ตอนนี้เรากำลังอยู่ในเส้นทางที่ดีที่จะกลับมาครับ เรากำลังทำทุกวิถีทางเพื่อจะกลับมาชนะเกมให้ได้ เราอยากชนะในวันนี้ เราอยากกลับไปอยู่หัวตาราง เราแค่ต้องก้มหน้าทำงานหนักต่อไป และหวังว่าสถานการณ์ต่างๆ จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นครับ ช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา มันค่อนข้างยากลำบากสำหรับพวกเรา แต่ตอนนี้เรากำลังอยู่ในเส้นทางที่ดีที่จะกลับมาครับ เรากำลังทำทุกวิถีทางเพื่อจะกลับมาชนะเกมให้ได้ เราอยากชนะในวันนี้ เราอยากกลับไปอยู่หัวตาราง เราแค่ต้องก้มหน้าทำงานหนักต่อไป และหวังว่าสถานการณ์ต่างๆ จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นครับ